สวัสดีครับแฟนๆช่องลูกหนัง Inside อยู่กับผมเจด Inside เหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้ สาม ช่วงเวลา Inside อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากไปด้วยไลน์แอดของเราครับ ไอ เอฟ เอ็ม เจ็ดเจ็ดเจ็ด ตามเสื้อที่ผมใส่อยู่นี้รับรองไม่ผิดหวังครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์นะครับ Inside ช่วงแรกไปที่เวลา สามทุ่มพรีเมียร์ลีกอังกฤษลิเวอร์พูลอันดับ ห้า จะเปิดแอนฟิลด์รับการมาเยือนของแอสตันวิลล่าอันดับแปดลิเวอร์พูล หกสิบห้า แต้มเกมล่าสุดบุกถล่มเลสเตอร์มา สามต่อศูนย์ นะครับเจอร์เกนคล็อปน่าจะหมดสิทธิ์ใช้งานดาร์วินนูนเยสที่เจ็บนะครับดังนั้นแกนหลักตรงกลางก็เป็นฟาบินโยเฮนโด เคอร์ติสโจนนะครับแนวรุกก็นำโดยซาร่ากัปโปหลุยดีอาสโดยโจต้ารอโอกาสที่มานั่งสำรองในขณะที่วิลล่าของอูไนเอเมรี่ครับห้าสิบเจ็ดแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะสเปอร์มา สองหนึ่ง นะครับจอห์นแม็กกินดักกลาสลุยเอมี่บูเอนเดียจาคอบแรมซี่กองหน้าเป็นออลลี่วัตกินส์เหมือนเดิมเกมแรกเจอกันลิเวอร์พูลบุกชนะ สามหนึ่ง คู่นี้ก่อนเกมลิเวอร์พูลเป็นต่อแน่กับการเล่นในแอนฟิลด์นะครับเจอร์เกนคล็อปพาทีมชนะเจ็ดเกมติดสถานการณ์เนี่ยไล่จี้แมนยูเหลือแต้มเดียวแต่แข่งมากกว่าหนึ่งนัดดังนั้นลิเวอร์พูลก็ต้องชนะก่อนแล้วก็ไปแช่งแมนยูนะครับในขณะที่วิลล่าลุ้นเต็มที่คือยูโรปาลีกครับผมดูแล้วเกมนี้ยังไงก็เสร็จลิเวอร์พูลครับชั่วโมงนี้เครื่องติดแล้วครับการันตีหนึ่งลูกในแอนฟิลด์ไปลุ้นเม็ดสองคู่นี้เชียร์ลิเวอร์พูลนะครับ ไปตอนที่ Inside ช่วงที่สองครับยังอยู่ที่เวลาสามทุ่มไปดูบอลหมัดอันดับสิบสี่จะเปิดบ้านเจอกับแมนยูไนเต็ดอันดับสี่ครับบอลหมัดสามสิบเก้าแต้มเกมล่าสุดบุกแพ้พาเลตมาศูนย์ต่อสองนะครับแกรี่โอนิลก็มีตัวหลักอย่างเจฟเฟอร์สันเลิมมาฟิลิปบิลลิงดังโกออตตาร่ากองหน้าโดมินิกโซลันกี้นะครับเจอกับแมนยูหกสิบหกแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะวูฟมา สองศูนย์ นะครับลิซันโดมาติเนสกับมาเซลซาบิเซอร์เจ็บลงไม่ได้ครับด้านกลางจะเป็นอิลิเซนคาเซมิโร่แนวรุกบรูโน่และมาคัสแรดฟอร์ดหายเจ็บกลับมาจะเป็นตัวจริงนะครับหน้าเป้าเป็นอองโตนี่มาซิยาวครับเกมแรกเจอกันแมนยูเปิดบ้านถล่ม สามศูนย์ นะครับก่อนเกมแมนยูไนเต็ดบุกมาเป็นต่อแน่ครับคือบอลหมัดเนี่ยลอยตัวไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะครับไม่ต้องหนีตกชั้นแพ้มาสองเกมติดส่วนแมนยูไนเต็ดโดนลิเวอร์พูลไล่จี้มาหนึ่งแต้มแต่ก็ยังแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดดังนั้นเกมแบบนี้แมนยูก็ต้องการันตีสามแต้มเพื่อการันตี top four เหมือนกันนะครับผมว่าชั่วโมงนี้บอลหมัดก็ไม่ได้เน้นอะไรมากครับวัดใจแมนยูไนเต็ดแรดฟอร์ดหายกลับมาด้วยนะครับแมนยูมีโอกาสสูงจะบุกไปเบียดชนะเก็บสามแต้มเชียร์แมนยูนะครับ มาถึง Inside ช่วงที่สามครับไปที่เวลาห้าทุ่มครึ่งไปดูเกมบิ๊กแมตช์ของบูเดสลีกาเยอรมนีครับบาเยิร์นมิวนิกทีมจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับอาร์เบไลป์ซิกอันดับสามบาเยิร์นหกสิบแปดแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มชาลเก้หกต่อศูนย์นะครับ โทมัสทูเคิลเตรียมใส่ผู้เล่นตัวหลักเหมือนเดิมครับโทมัสมุลเลอร์โจชัวกิมมิช เลออนกอเลสกาแนวรุกก็มีทั้งกานาบี้เลรอยซาเน่จามามูเซียร่าครับเจอกับไลป์ซิกหกสิบแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะเบรเมน สองหนึ่ง นะครับต้องเช็คดานี่โอโมครับที่เหลือโดมินิกโซบอสไลคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูเอมิลฟอสเบิร์กกองหน้าติโมแวร์เนอร์เหมือนเดิมนะครับเจอกันเกมแรกเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ที่บ้านของไลป์ซิก คู่นี้ก่อนเกมบาเยิร์นเป็นต่อแน่ครับสถานการณ์เนี่ยบาเยิร์นนำดอร์ทมุนด์หนึ่งแต้มครับก็ต้องพยายามลุ้นแชมป์นะครับในขณะที่ไลป์ซิกนำไฟบวกอันดับห้าอยู่สี่แต้ม ถ้าเกมนี้บุกชนะการันตีแชมเปี้ยนลีกเหมือนกันนะครับพี่เจตดูแล้วเนี่ยเจอกันทีไรเนี่ยตั้งแต่ไลป์ซิกเลื่อนชั้นขึ้นมาบุกมาแพ้บาเยิร์นตลอดนะครับดังนั้นเกมแบบนี้บาเยิร์นทำได้ครับการันตีหนึ่งลูกไปลุ้นเม็ดสองนะครับเชียร์ไปที่บาเยิร์นมิวนิกครับและเหมือนเดิมครับสนุกมันเร้าใจแบบติดขอบสนามไปกับ ไลน์ แอด ไอ เอฟ เอ็ม เจ็ดเจ็ดเจ็ด ก็ฝากไว้ด้วยนะครับเราเป็นกลุ่ม ไลน์ แบบ วี ไอ พี รับรองไม่ผิดหวังครับขอให้ทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ